สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องส่วนเสริมตัวหนึ่งของ Audacity นะคะตัวนี้เขาทำมาน่าสนใจมาก คือเน้นช่วยผู้ใช้โปรแกรมอ่านหน้าจอ NVDA ให้ทำงานกับ Audacity ได้ดีขึ้นค่ะ ข้อมูลหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากไฟล์ README ของส่วนเสริมตัวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจ มีประโยชน์ยังไง แล้วก็ใช้กับเวอร์ชันไหนได้บ้าง เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจค่ะ ว่าส่วนเสริมนี้มันช่วยแก้ปัญหาหรือว่าเพิ่มความสะดวกอะไรให้ผู้ใช้ NVDA ได้จริง ๆ บ้าง มาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับ น่าสนใจมากครับ เครื่องมือที่ช่วยเรื่อง accessibility หรือการเข้าถึงแบบนี้มีความสำคัญมากนะครับ ในการทำให้ซอฟต์แวร์สร้างสรรค์อย่าง Audacity เนี่ยเปิดกว้างสำหรับทุกคนจริง
ใช่ค่ะ ตัวส่วนเสริมนี้พัฒนาโดย PaulBer19 นะคะ เป้าหมายเขาก็ชัดเจนเลย คืออยากเพิ่มฟังก์ชันพิเศษเข้าไปช่วยให้การทำงานกับ Audacity โดยเฉพาะส่วนที่เป็นmulti-track editor นะคะ มันง่ายขึ้นมาก ๆสำหรับคนที่ใช้ NVDA ใน README เขาก็ list ฟังก์ชันมาหลายอย่างเลยนะคะ กลุ่มแรก ๆ นี่ดูเหมือนจะเน้นเรื่องแบบว่าการบอกตำแหน่ง
ๆ ครับครับ
เช่น ตำแหน่งเสียงปัจจุบัน หรือว่าช่วงที่เราเลือกไว้หรือ selection นะคะ
ใช่ครับ ส่วนนี้คือสำคัญมาก ๆ เลยนะสำหรับผู้ใช้โปรแกรมอ่านหน้าจอ เพราะการรู้ตำแหน่งที่แม่นยำในไฟล์เสียงเนี่ย มันเป็นเรื่องท้าทายอันดับต้น ๆ เลย ฟังก์ชันพวกนี้ก็เหมือนเข้ามาช่วยตรงจุดนี้เลยครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็มีส่วนที่เกี่ยวกับการควบคุมด้วย อย่างการแจ้งสถานะปุ่มpause play หรือ record ว่ากำลังทำงานอยู่หรือเปล่า
ครับ อันนี้ก็ดีช่วยให้มั่นใจว่ากดปุ่มไปแล้วมันทำงานจริง
แล้วก็มีอีกอันที่น่าสนใจ คือใช้ปุ่ม space bar แทนการกดปุ่มต่างๆ ได้ อันนี้ฟังดูสะดวกดีนะคะทำให้ทำงานเร็วขึ้นไหมคะ
พลาดด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการรายงานระดับเสียงสูงสุดหรือ Peak Level ตอนที่เราเล่นหรือบันทึกเสียงอยู่
อ๋อค่ะ
แล้วก็ระดับของแถบเลื่อนหรือ Slider Level ด้วย พวกนี้เป็นข้อมูล feedback ที่จำเป็นมาก ๆ เลยสำหรับการทำงานเสียงครับ
จริงด้วยค่ะ นึกออกเลย ยังมีเรื่องการรายงานความเร็วในการเล่นหรือ playback speed อีกนะคะ ดูเหมือนเขาพยายามให้ข้อมูลสำคัญสำคัญที่ปกติเราอาจจะต้องใช้ตามองเนี่ยให้ NVDA อ่านออกมาได้หมดเลย
ถูกต้องครับ ฟังก์ชันทั้งหมดที่ว่ามานี่ เหมือนถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาหรือความท้าทายที่ผู้ใช้โปรแกรมอ่านหน้าจอเจอโดยตรงเลยนะครับทำให้การทำงานกับอินเทอร์เฟซที่อาจจะดูซับซ้อนของโปรแกรมตัดต่อเสียง มันง่ายขึ้นเยอะเลยคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเรื่องความเข้ากันได้ล่ะครับ หรือ compatibility มันต้องใช้กับโปรแกรมเวอร์ชันไหนบ้าง มีข้อจำกัดอะไรไหมครับ
มีระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะ เรื่องเวอร์ชันนี้สำคัญมากจริง ๆ
ครับ
สำหรับ NVDA ต้องเป็นเวอร์ชัน2022.1 ขึ้นไปนะคะ เขาบอกว่าทดสอบล่าสุดกับ 2024.4 แล้ว
อือหือ แล้วฝั่ง Audacity ล่ะครับ ต้องเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆ เลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ สำหรับ Audacity ต้องเป็นเวอร์ชัน3.3.0 ขึ้นไปเท่านั้นค่ะ เขา list เวอร์ชันที่ทดสอบไว้หลายตัวเลย ตั้งแต่ 3.3.0 3.3.3 ไปจนถึง3.6.4 ตัวที่เป็น x64 ด้วย
ครับผม
จุดสำคัญที่เขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยคือ เวอร์ชันนี้ไม่รองรับ Audacity ที่เก่ากว่า 3.3.0 นะคะ
อ๋อ อันนี้สำคัญมาก ต้องจำไว้เลย แสดงว่าถ้าใครใช้เวอร์ชันเก่าอยู่ ก็ต้องอัปเดต Audacity ก่อน ถึงจะใช้ส่วนเสริมตัวนี้ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องเช็คเวอร์ชันกันก่อน นอกจากนี้ใน README เขาก็ให้ข้อมูลอื่น ๆ ที่มีประโยชน์ไว้อีกนะคะ เช่นมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดทั้งเวอร์ชันที่เสถียรแล้วหรือ stable release
ครับ
แล้วก็มีเวอร์ชัน development ด้วยสำหรับคนที่อาจจะอยากลองฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดก่อนใคร
ดีเลยครับ มีให้เลือกตามความต้องการ แล้วก็เหมือนจะมีสคริปต์สำหรับเปิดคู่มือการใช้งานของตัวส่วนเสริมเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีสคริปต์เปิดคู่มือส่วนเสริม แล้วก็มีลิงก์ไปคู่มือ Audacity ที่เขียนโดยคุณ David Bailes ด้วย น่าจะเป็นประโยชน์มาก ๆ สำหรับผู้ใช้ NVDA ที่อยากศึกษา Audacity เพิ่มเติม
ครับ คู่มือของคุณ David Bailes นี่เป็นที่ยอมรับในกลุ่มผู้ใช้ NVDA อยู่แล้วครับ
สรุปแล้วนะคะ ส่วนเสริม Audacity สำหรับ NVDA ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากจริง ๆ ช่วยเพิ่มทั้งประสิทธิภาพ แล้วก็ความสะดวกในการเข้าถึงฟังก์ชันตัดต่อเสียงต่างๆ ได้ชัดเจนเลย
ครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ
ช่วยลดช่องว่างในการใช้งานโปรแกรมสำหรับผู้ใช้โปรแกรมอ่านหน้าจอได้ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับ มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกว่า นวัตกรรมที่มันเกิดขึ้นจากชุมชนผู้ใช้เองแบบนี้ อย่างส่วนเสริมตัวนี้นะครับ มันมีบทบาทสำคัญมากน้อยแค่ไหน ในการช่วยผลักดันให้ซอฟต์แวร์ต่างๆ โดยเฉพาะพวกโปรแกรมเฉพาะทางเนี่ย มันมีความสามารถในการเข้าถึงหรือ accessibility ที่ดีขึ้นจริง ๆ แล้วก็ครอบคลุมความต้องการของผู้ใช้ที่หลากหลายในวงกว้างได้มากขึ้นครับ